ทำไมอ่ะ
อืม ฉันจะไปกินบะหมี่เนื้อค่ะ เออ ตอนที่ในงานเลี้ยงฉันก็กินอิ่มแล้วนะคะเออแต่ว่ามันก็ย่อยไปหมดแล้ว อีกอย่างหนึ่งกระเพาะฉันมันก็ใหญ่มากซะด้วยเลยอยากจะกินอีก <laughs>
ที่จริงก็ถึงเวลากินข้าวแล้วนี่
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะใช่ เออ งั้นขอบคุณมากค่ะ งั้นฉันไปก่อนนะคะ อ๋อท่านประธานไม่ต้องมาส่งฉันก็ได้พอกินเสร็จแล้วฉันจะเรียกรถกลับไปเองขอบคุณมากค่ะ
กินหมี่เนื้องั้นเหรอ
คุณ คุณคงไม่ได้กินด้วยนะ
กินไม่ได้หรือไงกัน ผมก็รู้สึกหิวเหมือนกันนะเนี่ยหิวมากด้วย คิดว่าผมจะหิวเหมือนคุณไม่ได้หรือไงกันเหรอ
อ๋อ
อ๋อ
ไง
ยินดีต้อนรับค่ะคุณซูเชิญนั่งด้านในเลยค่ะ
เฮ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอเดี๋ยวนะ อืม เฮ้ เชิญนั่งได้ค่ะ
คุณซูวันนี้จะกินอะไรดีคะ
อ๋อ ท่านประธาน กินอะไรดีคะ
กินเหมือนคุณ
โอ้ บะหมี่เนื้อสองชาม
ได้ค่ะ
ชามใหญ่ชามนึงชามเล็กชามนึง
เฮ้วันนี้คุณจะกินชามเล็กเหรอคะ
เออฉัน เออค่ะวันนี้ฉันจะกินชามเล็กค่ะ
อ๋อ คุณรอเดี๋ยวนะฉันจะไปทำมาให้ เออได้แล้ว
ขอบคุณนะคะเท่าแก่เนี้ย
ไม่เป็นไรพวกคุณกินกันตามสบายนะ
ฮะ อืม อืม เอ๊ะ มีอะไรคะท่านประธาน มันไม่อร่อยเหรอคะ ไม่นะ
มาเปลี่ยนชามกัน ผมไม่กินต้นหอม
อ๋อคุณไม่กินต้นหอมเหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันช่วยหยิบมันออกให้ไม่งั้นทิ้งมันไปมันก็น่าเสียดาย อืมเสร็จแล้ว คุณกินได้แล้ว อร่อยไหม
ก็ใช้ได้ บะหมี่ก็ใช้ได้
ทุกคืนฉันจะต้องมากินที่นี่ละอร่อยสุดๆเลย <laughs> งั้นคุณก็กินเยอะๆนะ อืม อืม เออ ขอบคุณมากนะคะ
Safety belt
อ๋อเออลืม เอ้ย
ตอนกินข้าวกับคุณนะผมมีความสุขมากนะ รีบเข้านอนเหรอ
หมายความว่ายังไง หรือว่าฉันจะได้เป็นเพื่อน กับเศรษฐีแล้วจริงๆ
มีความสุขไหม
มีค่ะ มีความสุขมาก ขอบคุณค่ะท่านประธาน ลาก่อนค่ะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ เฮ้ย งานเลี้ยง รถสปอร์ตท่านประธานแถมยังกินบะหมี่กับท่านประธาน วันหยุดนี้มันเหมือนความฝันจริงๆ